คุณค่ะ ลมพัดตึงกำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไพ่เอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบา
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะตำบลหนองเมืองเจ้าอาวาสวัดภูน้อย คณะกรรมการจัดการแข่งขันท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมทุกท่าน มหกรรมมวยโลกส่งเสริมการศึกษา ถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดจากเวทีมวยชั่วคราววัดพุน้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีโดยมีบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการและมีบริษัทก่อเกียรติกรุ๊ปจำกัดรับหน้าที่ดำเนินการประสานงานถ่ายทอดสดโอกาสนี้ กระผมขอแนะนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันและผู้ที่มีส่วนร่วมผลักดันให้งานนี้ประสบความสำเร็จดังต่อไปนี้ เจ้าคณะตำบลหนองเมืองเจ้าอาวาสวัดพุน้อย ท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนายธานีมาลีหอม
ใช่ไหม
ผู้กำกับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเจ็ดจังหวัดนครปฐมพันตำรวจเอกทิศอนันต์แสงชัยพันธ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านหมี่พันตำรวจเอกเฉลิมชัยมณีวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลบ้านหมี่นายจิรศักดิ์ทองศักดิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วงนายสุพจน์สมสิงห์
ครับโอ้โห
ประธานนักศึกษาปริญญาเอกรุ่นสามปทุมธานีนายประยุทธ์คงเฉลิมวัฒน์
เออคล้าย
นายกเทศมนตรีเมืองบ้านหมี่นายจักรพันธ์เหล่าวงไทย คณะกรรมการจัด โฆษกเศรษฐีเรือทองมหาพินโย
รอรอเลยเขาจะยื่นให้คุณแล้วคุณก็ไป
นายสำรวยแสงม่วง
หนึ่งจำไว้คำนี้
และขอแนะนำผู้สนับสนุนรายการที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในวันนี้เริ่มจากผู้แทนบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ลำดับต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับมวยคู่เอกของรายการ นักชกทางด้านมุมแดง เป็นคู่ชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทน้ำหนักชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ เทพฤทธิ์ เจนิฟูดก่อเกียรติยิม
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดถูกอย่าเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศ
สำหรับผู้ที่ร้องเพลงชาติจบไปนั้นได้ได้แก่
ของมหกรรมโลกส่งเสริมการศึกษาจากวัดผู้น้อยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณสัญชัยผลชีวินอาจารย์บัญชาอ่อนวิมลคุณสุนนท์จันทร์ศรีทองและก็ผมพิเชษฐ์เรือนอินนะครับพร้อมกับทีมงานถ่ายทอดสดครับลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Food, glorious food, flesh picked off the dead ones.
Rotten or chewed, soon we'll be the fed ones.
Just thinking of putrid meat.
Put us in the mood.